สวัสดีค่ะ พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา Kkn5weekly ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมเชิงปฏิบัติการ และอบรมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์นายยงยุทธพรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เป็นประธานเปิดการประชุมและมอบนโยบาย แนวคิดการดำเนินการด้านคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา การประชุมเป็นการสร้างความเข้าใจร่วมกันของสถานศึกษาในการขับเคลื่อนโครงการคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงาน อันจะเป็นผลส่งเสริมให้การจัดการศึกษามีคุณภาพยิ่งขึ้น ผู้เรียนได้รับประโยชน์จากการเรียนยิ่งขึ้น ซึ่งการประชุมเป็นการแนะนำและสอนวิธีการใช้งานระบบประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้โรงเรียนดำเนินการได้อย่างถูกต้อง ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา และครูด้านไอทีประจำโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนสแตนด์อโลนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน เข้าร่วมประชุม ทั้งนี้การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ซึ่งเริ่มดำเนินการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้รับผลการประเมินเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบห้าจุดศูนย์สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น เก้าสิบหกจุดเก้าหนึ่ง
อันนี้มีข้อมูลขึ้นมาที่โรงเรียนก็จะต้องดำเนินการเหมือนกันนะคะ ลำดับถัดมาจะเป็น
จริงๆแล้วโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนได้
นายทองสุขเกลี้ยงพร้อม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า
มีคำว่าพี แอลซี มา
ศึกษานิเทศ นายพนมภัยปราบแกะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูเวียง
เป็นสิ่งที่เราที่น่าที่จะนำเป็นนวัตกรรมได้
และคณะครู
ทำเป็น
มารวมอยู่ในโปรแกรม
โรงเรียนอนุบาลภูเวียง ให้การต้อนรับคณะกรรมการติดตามการดำเนินการตามโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพ
ทำไมถึงอยู่ในโปรแกรมนี้ไม่มีประโยชน์ เรื่องของ Open Class
และมาตรฐานการศึกษาด้วยระบบพีแอล
การตรวจ
ซี
ของเขตต่างๆเหล่านี้ก็
สู่ห้องเรียนคุณภาพณโรงเรียนอนุบาลภูเวียง
จะนำมาทุกคณะนะครับว่าเป็นการตรวจ
เพื่อติดตามการดำเนินการเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ที่สะท้อนประสิทธิภาพ
แล้วก็จะได้ให้จบครับ ทีนี้
ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาต้นแบบการประกันคุณภาพ
สารเหตุระบาดที่โรงเรียนเหล่านั้นไม่
ระดับห้องเรียนการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมการดำเนินการใช้รูปแบบการ
นะครับนี่เป็นการตรวจ นะครับเพิ่มจะได้รับครับ
ให้
บริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาตามแนวคิดปฏิรูปการเรียนรู้
โรงเรียนต่างๆในช่วงเริ่มต้นแรกนั้น
เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียนของสถานศึกษาต้นแบบ
เราก็ไม่รู้ว่าโดยที่เราไม่มี ที่จะวางงาน
ให้มีความถูกต้องครบถ้วนและชัดเจนพร้อมร่องรอยหลักฐานสนับสนุน
กิจกรรมนี้ซึ่ง ช่วงนั้น เราก็ยัง
โดยโรงเรียนอนุบาลภูเวียง
มุ่งมั่น ที่จะ
เป็นโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า
นะครับเราก็เลย มาทำกันเองดีกว่าแล้ว ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นกว่านี้
เป็นโรงเรียนต้นแบบการประกันคุณภาพ
สิ่งที่ น่าที่จะนำไปใช้ ระดับ
พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา Kkn5weekly ในรอบสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ